Click on Zombie Apocalypse.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพจ YouTube ของเรารวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลหญิงโอลิมปิกก่อนเลยครับ ชิลีพ่ายกับทางด้านแคนาดาไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง จีนเสมอกับแซมเบียไป สี่ ประตูต่อ สี่ สวีเดนเอาชนะทางด้านออสเตรเลียไป สี่ ประตูต่อ สอง ญี่ปุ่นพ่ายกับทางด้านของบริเตนใหญ่ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ฮอลแลนด์เสมอกับทางด้านบราซิลไป สาม ประตูต่อ สาม และนิวซีแลนด์ครับพ่ายกับทางด้านสหรัฐอเมริกาไป หนึ่ง ประตูต่อ หก มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรกันบ้างนะครับ เกตาเฟ่ครับเอาชนะด้านอะโตมิโตสไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ แบทครับ พ่ายกับทางด้านของน้องไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม โอซาซูน่าเอาชนะด้านบูกอสไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ วิลเลียมทเวครับเอาชนะด้านของลิซซินไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง เฮลิเคิลครับพ่ายกับทางด้าน เอ็น ไอ ซี ไนมาเกนไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ลองเอาชนะด้านแลงไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ฮันพ่ายกับทางด้านเวนฟิลด์ไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง คาร์ดิฟเสมอกับเอเชเตอร์ไป สอง ประตูต่อ สอง โฮแฮมครับพ่ายกับทางด้านเบอร์ลี่ไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ฮอฟเฟนไฮม์เสมอกับกอเทอร์เฟิร์สไป สอง ประตูต่อ สอง สโวเอาชนะทางด้านคัมบูไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง บิตตอเอาชนะทางด้านมิเทิลคินดอนไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง บาร์เน็ตพ่ายกับทางด้านปีเตอร์โบโลไป สอง ประตูต่อ สาม เรดดิ้งเสมอกับชาลตันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มิเช่กับบากครับเอาชนะเม็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ สโต๊กครับเอาชนะทางด้านของ แอตตันวิลล่าไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ อิสวิทพ่ายกับทางด้านคริสตัลพาเลซไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เชอร์เนมเอาชนะทางด้านโคเวนทรีไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ คิว พี อาร์ ครับเอาชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อ สอง เซลติกพ่ายกับทางด้านเวสต์แฮมไป สอง ประตูต่อ หก นอตแฮมตันเอาชนะทางด้านเบอร์มิงแฮมไป สาม ประตูต่อ สอง คูเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สอง ประตูต่อ สอง คาร์ไลพ่ายกับทางด้านแบ็คพูลไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เบอร์ตันอัลเบียนพ่ายเอ่อขอประทานอภัยนะครับ เบอร์ตันอัลเบียนนั้นเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ แบรนท์ฟอร์ดเอาชนะทางด้านแบล็กเบิร์นไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ วัตฟอร์ดเสมอกับทางด้านของเวสต์บรอมวิชไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ยูเนียนเบอร์ลินเอาชนะทางด้านนิสไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ เซาฟอร์ดเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง วอล์ฟบวกครับพ่ายกับทางด้านโมนาโกไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ดอร์ทมุนด์พ่ายกับทางด้านแอตเลติกบิลเบาไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง เวสเซนซ่าครับพ่ายกับทางด้านไกยารี่ไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม ลูตันเสมอกับพอร์ตสมัตไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง บาเยิร์นมิวนิกเสมอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไป สอง ประตูต่อ สอง สคันทอปพ่ายกับทางด้านฮันไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง โบลุญญาเอาชนะทางด้านเฟโลปิซาโลไป หนึ่ง ศูนย์ โคโลนยาโคโลนนะครับเอาชนะด้านของเอฟเวอร์เบิร์กไปสองประตูต่อหนึ่งอองเช่เอาชนะทัวร์ไปสามประตูต่อศูนย์ลอริยองเสมอกับบอกโดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งทางด้านของเวโรนาครับ เสมอกับทางด้านเวโรนาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แฟรงก์เฟิร์ตครับพ่ายกับทางด้านสตาร์บุกไปสองประตูต่อสามนาโปลีเอาชนะทางด้านโปเวเซลี่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ อูทักครับเอาชนะทางด้านของวันโลฟไปหกประตูต่อสองแซงเอเตียนเอาพ่ายกับทางด้านของเคมอสฟูดไปสองประตูต่อสามเลบันเต้เอาชนะทางด้านแลนไปสามประตูต่อหนึ่งซาซูโอโลเสมอกับชูติโรสไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แท็บซอนสเปอร์เสมอกับอิตันบูบริชิกไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เรนเจอร์เสมอทางด้านไบตันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์บาเลเซียเอาชนะกาตาเคนาไปสามประตูต่อสองเรียวโซซิดัดครับเอาชนะอาราเบสไปสามประตูต่อหนึ่ง บาร์เซโลนาเอาชนะทางด้านกิโรนาไปสามประตูต่อหนึ่งมายอร์กาเอาชนะทางด้านของยูดีไอซ่าไปสองประตูต่อหนึ่ง อันเจซีลาสนะครับพ่ายกับทางด้านกาดิดไปศูนย์ประตูต่อสี่เอลเช่พ่ายกับทางด้านซาราโกซ่าไปศูนย์ประตูต่อสองและทางด้านของปากอสเฟเรล่าพ่ายกับทางด้านบาก้าไปหนึ่งประตูต่อสอง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลฟินแลนด์กันบ้างนะครับ เอ็ม เอฟ เค คาดิมครับพ่ายกับทางด้านของสปาร์ตาปาบีไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งฟุตบอลนะครับพ่ายกับทางด้านอันติไปสองประตูต่อสาม โปเซฟโจ๊กนะครับ พ่ายกับทางด้านของ เอฟ เค ปิฟรามนะครับหนึ่งประตูต่อสามถ้าผมอ่านผิดยังไงต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับโอปาวาเสมอกับทางด้านกราฟินวาซิมไปสามประตูต่อสามลิฟซินครับเอาชนะทางด้านของวิตอเรียซิตคอฟไปสามประตูต่อสองและดุลลาปาร์คเอาชนะทางด้านของโชกนะครับไปสองประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเจลีกกันบ้างนะครับเมื่อวานมีแข่งอยู่สองคู่นะครับกัมบะโอซาก้าพ่ายกับทางด้านคาชิมะแอตเลอร์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งซากันโตซูเสมอกับทางด้านเซเรโซโอซาก้าไปสามประตูต่อสาม ผลฟุตบอลลีกาสองของเยอรมันดามสตัดพ่ายกับทางด้านเลเกนสบวกไปศูนย์ประตูต่อสองลอสต็อกพ่ายกับทางด้านคาสคูไปหนึ่งประตูต่อสามไฮเดนไฮม์เสมอกับพาเดอร์บอลไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ดอสเดสนะครับเอาชนะด้านอิงโกสตัดไปสามประตูต่อศูนย์ แบเดอร์เมเมนครับเสมอกับทางด้านของฮันโนเวอร์เก้าหกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศสครับบาเตียเสมอกับนีมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งวาลองเซียนเสมอกับนีออไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ตูลูสเสมอกับอายาซิโอไปสองประตูต่อสอง พี เอ ยู เอาชนะทางด้านน้องซี่ไปสองประตูต่อหนึ่งเลออาฟเสมอกับเกงกองไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เกมนอมบอลฟูดพ่ายกับทางด้านบารีส เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อสี่ดักควิดเสมอกับทางด้านเกลวี่อูแอสนะครับไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งกองเอาชนะทางด้านโลเดลไปสี่ประตูต่อศูนย์และอาเมียงพ่ายกับทางด้านของโอแชร์ไปหนึ่งประตูต่อสอง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลนะครับลีกของเช็กกันบ้างนะครับ ปาดิวครับเสมอทางด้านคาวิน่าไปสองประตูต่อสองลาดิดคาร์ลอฟเสมอกับโบฮีเมียนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งยาโบเนตครับเอาชนะทางด้านของบานิตออตตาวาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สปาร์ตาปาร์คเอาชนะทางด้านซิกมาโอลูมุไปสามประตูต่อสอง มาดูในส่วนของผลฟุตบอล โรมาเนียกันบ้างนะครับ <coughs> วอลันทารีครับพ่ายกับทางด้านโบโตซานี่ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและทางด้านของคิเลนี่นะครับพ่ายกับทางด้านครูนะครับไปหนึ่งประตูต่อสอง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับยังไงวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดหรืออ่านติดขัดยังไงต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ นะฮะเนื่องจากผมก็ยังเป็นหวัดอยู่นะครับแล้วก็เจ็บๆคอด้วยครับก็อาจจะมีบางช่วงที่พูดแล้วก็เหมือนเสียง drop ลงไปนะครับต้องขอประทานอภัยทุกๆท่านด้วยนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราทุกกำลังใจที่ท่านได้กดดูของเรานั้นหรือทุกกำลังใจที่ท่านกดถูกใจให้เรานะครับ ก็จะทำให้เรา นะครับ <coughs> มีคลิปใหม่ๆนะครับมาให้ท่านได้ดูเสมอๆนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับช่อง modsunk Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝนก็ตกนะครับแล้วก็โควิดก็มีนะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดี
You now. I need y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 ou.